สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ อรุณตอรุณสวัสดิ์ เอฟ ซี นะครับ ตอนเช้าตุกตุกฐาน ทุกๆคนที่น่ารักครับผม นี่ดีๆก่อนนะครับต้องใช้เชือกแล้วครับวันนี้ไม่ไหวแล้ว ปล่อยไม่ได้เลยครับเพิ่งอาบน้ำ เดี๋ยวจะเละเทะตุ้มเป๊ะอีก นู่นพาหมูออกมาด้วยครับ นี่ เดี๋ยวพอว่าสลับดีๆเสร็จไม่รู้หมู ไม่รู้ดีๆจะโวยวายไหมครับ ตอนนี้ ให้ดีๆเข้าห้องน้ำอยู่ครับ อืม อืม เออเดี๋ยวให้เสร็จรับครับ อืม เสร็จยังอะน้อง <laughs> นี่ครับวันนี้ อาบน้องอาบน้ำ อาบน้องอาบน้ำวันนี้ ก้นมันวับเลยครับช่วยเลยมาเร็วมา <laughs> อืม เฮ้ย อันนี้มาเดี๋ยวก่อน อย่าโวยวายนะเดี๋ยวอย่าโวยวายนะ อย่าโวยวายนะ สลัดทีละนอครับสองนอสู้ไม่ได้ครับผม <laughs> ต่อแต่นอเดียวกันนักอยู่แล้วครับ อ่าโอเคครับผม จะรับก่อนครับเดี๋ยวมู่เขา ปวดท้องแล้วครับ ตะกี้เห็นชี้ไปแล้วครับผม ปวดยัง หืม ไปยังปวดยัง เสียงดังอีกแล้วครับโอ้ยทีนี้ โวยวาย ก็อยากไปเที่ยวไปเล่นนั่นนะครับ แต่ว่าสอง สองสิ่งนี้มัดรวมกันสู้ไม่ได้ครับผม จะไหมน้อง จะไหมน้อง <laughs> เอาไปไหมเอาเอาเอาแล้วครับอืม ใส่เองแหละใส่เองแหละไปยังไปยังไปยังเอาไปจับมืออ๋ออยากไปแล้วอ๋ออ๋ออยากไปแล้ว อ๋อ โอเคโอเคแป๊บเดียว อืม วันนี้เข้ารอบมู่ครับผมเดี๋ยวพาเขาเข้าห้องน้ำดีๆโวยวายอีกแล้วครับ <laughs> อยากไปด้วย อืม เนี่ย ไปเร็วมู่ไป เร็วเร็ว ไปไป นี่หมอกเต็มเลยครับผมดู <laughs> ครึมครึมนะครับมีเมฆเหมือนฝนจะตกครับผม นี่แสดงว่าไม่รู้ตีตีไหนตกนะครับ เนี่ยครับ อืม ครึมฝนมืดฝนแต่เช้าเลยนะครับภาษาใต้ว่านะครับผม เดี๋ยวกัน ไปน้องไปไป ไปไป เดี๋ยวปลาหมูก่อนครับ อืม อะไรวะตัวอะไรวะ หมูอะ อะไรวะ หืม อะไรวะ อะไรวะ อืมอะไรวะหมูอะ หมูอะไรวะ เห็นยังเห็นยังหมู หืม ตัวอะไรวะ อืมอืม รถมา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 บอกว่ารถมา รถมา อืม หยุดสต็อปก่อนหยุด อืมอืมอืม เออ เอาไปเนาะ เร็วไปไป เออก่อนเร็วเออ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  เออก่อนเออยัง หืม เออยังเออยัง ฮะน้องเออยัง หืม เออยัง หืม เออยัง ก็เห็น ควาย ตึงมีลูกควายน้อยสองตัวครับ ก็จองก็ เนี่ยนอนจริง สู้ถูกตัวไม่ไม่ดูตัวเองว่าตัวเองขนาดไหน สู้กับไอ้หมู ไม่วิ่งเลยครับวัวก็เหมือนกันครับขนาดวัววิ่งเข้าใส่เขาเขาไม่กลัวนิดเดียวกับไอ้หมู หมูวันสู้สู้ยิบตาเลยนะ เราเดี๋ยวห้าห้องน้ำก่อนเนี่ย เออ ห้าห้องน้ำก่อนนะ เร็ว ทางบ้าน เอฟ ซี เป็นไงบ้างกับผมอากาศนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเจ้าๆนะครับ ตอนนี้ที่ น้องกูซิตี้ศรีสะเกษนะครับผมรู้สึกว่าฝนจะตกครับผม มืด เมฆ เขียวมืดเลยครับ เมื่อวานก็ตำตานะครับตอนเช้า ก็ลง นิดๆครับ โปรยๆนิดๆถ้าภาษาอีสานก็คือรินๆนะ วันนี้รู้สึกว่ามืดฟ้ามัวดินครับ โดโดโดน้องน้องอย่ามาปั่น ยังอีก ทุกครั้งเลย น้องไม่ได้เข้าห้องน้ำดี น้องแบบนี้ครับ มาชวนปั้นน้องเล่นในตั้งแต่ ไม่ว่าหมู่อ้วนหรือว่า ดีๆครับผมไม่ได้เออไม่ได้เลยดีครับ เอาเร็วเร็วเร็วเข้าห้องน้ำเร็ว ตั้งแต่ตอนนี้ จอมลีลาอยู่แล้วครับ นี่จอมลีลาอยู่แล้วนี่ครับกว่าจะได้ทำเลกว่าจะได้ห้องน้ำโห สำรวจกัน เป็นรอยร้ายครับ ตี <laughs> ดูครับ เดินมาจากบ้านคิดดูนะครับ เอฟ ซี มีไม่ได้ซูมเลยนะครับไกลแน่นะครับ สำรวจหน้าต่างปนมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาวนน้องอีกแล้ว เมื่อบ้านเลยไป ไปเร็ว เอาเร็วเออเออเร็วน้องเออเออ เออเร็วเร็วเร็ว ไปไปบ้านเลยไป วนน้องด้วยครับ จนไม่ได้นั่นดี เอาเร็วเร็วน้องเอาเร็วเร็ว ยังอีกเสียไปบ้านไปเมื่อไป ยังอีก อ๋อ รู้เรื่องครับ แต่ต้องโวยวายกันนิดนึงเสียงดัง ต้องเสียงดังนิดนึงเสียไม่ใช่ไรหรอกครับตัวเองวนคือวนอีกินนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าวนจะเล่นกับน้อง วนจะกิน เร็วเร็วน้องเร็วเร็ว เร็ว ได้ยังได้ยังทำเล ได้ยัง พอได้ที่ลุงเดียบอกว่าวนจะกินกับเพราะว่าเนี่ยครับวิ่งมาเล่นกับน้องสัก สามวินาทีเลยกันนะวนหายไปครับเหมือนกับหมาปั่น <laughs> เอ้มันน่าตีครับ วนบ่ได้เราแบบ มึนปวดหัว ตึงตัวเองก็ลอยไปวิ่งไปนู่นไปบ้านเด็ก ต่างฝั่งซ้ายฝั่งขวา <laughs> เราเร็วอื้อยังไปนู้น รถตลาดมาแล้วไปเร็วไปไปไป แจกข้าวไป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  ไป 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 อืม นะไปนอนคอยนอนอยู่บนกองดินนี่ อืม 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 เนี่ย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 วนน้องอีกแล้ว เนี่ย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  ไม่ได้อึดี เนี่ยเนี่ย ไปไปเออยังเออยังได้รถตลาดมาแล้วไปเร็ว เออยัง เออยัง เอาครับ ใจตลาดก่อนครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยครับสวัสดีครับผม อืม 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 โอ้โห ตุลิตตุลิตอืม